ช่อง Tam Jai To Day พระชายาหมอยาเซียนบทที่ 843 กลับมาถึงจวนหยวนชิงหลิงกลับมาแล้วอยู่เหวินเฮาเล่าเรื่องอาการป่วยหนักของไท่ซ่างหวงให้นางฟังยังเล่าถึงท่าทีของไท่ซ่างหวงเองออกมาด้วยหยวนชิงหลิงกังวลพะวงอย่างที่สุดถือกล่องยาแล้วก็พูดว่าจะเข้าวัง ตอนนี้ดึกมากแล้วประตูวังปิดแล้วพรุ่งนี้เช้าข้าไปเป็นเพื่อนเจ้าอีกครั้งอยู่เหวินเฮาขมวดคิ้วพร้อมพูดขึ้นว่าแต่ข้ากลัวเจ้ายิ่งเข้าไม่ได้แล้ว และก็ไม่ได้เจอเสด็จปู่วันนี้ตอนที่ข้าออกมา ช้างกงกงได้เรียกองครักษ์ลับผีมาเฝ้าไว้ไม่ให้ข้าเข้าไปแล้ว หยวนชิงหลิงก็รู้สึกแปลกใจมากจึงพูดขึ้นว่าทำไมถึงให้ข้าไปรักษาไม่ได้ข้าไม่ได้เกรงกลัวที่จะต้องรับโทษอะไรเสียหน่อย ไม่รู้ทุกคนต่างเก็บเป็นความลับไม่รู้ว่าคนที่คอยขัดขวางอยู่เบื้องหลังคือใครอยู่เหวินเฮาครุ่นคิดอยู่ตั้งนานก็คิดไม่ออกบุคคลที่น่าสงสัยสักคนที่สำคัญก็คือใครมีความสามารถนี้ที่สามารถห้ามเสด็จพ่อได้ นี่ทำให้คิดยังไงก็ไม่เข้าใจหยวนชิงหลิงร้อนใจจนทนไม่ไหวพูดขึ้นว่าเสด็จพ่อบอกว่าเป็นโรคหอบหืดหรือโรคหอบหืดไม่ถึงขั้นที่จะต้องไอรุนแรงขนาดนั้น แม้แต่เลือดก็ไอออกมาแล้วจะเป็นโรคเหมือนกับเจ้าหกแบบนั้นหรือเปล่า วัณโรคหยวนชิงหลิงอึ้งแล้วก็พูดปฏิเสธขึ้นทันทีว่านี่ไม่น่าเป็นไปได้โรคแบบนี้ข้าเคยรักษามาแล้ว2 ราย หากเป็นวัณโรค เสด็จพ่อจะต้องตามข้าเข้าวังไปเป็นอันดับแรกแน่ ก็ถูกยังไงอยู่เหวินเฮาก็ยังรู้สึกไม่ปกติถึงแม้ท่าทีของไท่ซ่างหวงจะแข็งกร้าวแต่เขาคิดว่าความแข็งกร้าวของไท่ซ่างหวงนี้ไม่มีความจำเป็นเลยแต่ต่อให้อาการป่วยรุนแรงอย่างมากจริงๆก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องห้ามไม่ให้เจ้าหยวนเข้าวังไปรักษานี่เกิดอะไรขึ้นกันแน่ วันนี้เจ้าเจอไท่ซ่างหวงนอกจากไปแล้ว ยังมีอาการอะไรอีก หอบอย่างรุนแรงราวกับแทบจะหายใจไม่ออกและเมื่อไอขึ้นมาก็หยุดไม่ได้ข้าฟังดูแล้วก็เหมือน อาการไอนี้หากไม่สามารถบรรเทาลงได้ก็จะขาดใจ สีหน้าล่ะ ผอมอย่างมาก สีหน้าก็บางครั้งขาวซีดบางครั้งแดงแต่แดงแบบนี้ดูไม่เหมือนปกติ เจ้าว่าจะถูกผิดหรือเปล่าอยู่เหวินเฮาคิดขึ้นมาได้ในทันใด เพราะยังไงที่ผ่านมาใช่ว่าจะไม่เคยมีคนเคยลองวางยาพิษให้ซ่างหวง หยวนชิงหลิงส่ายหัวพร้อมพูดขึ้นว่าน่าจะไม่ได้ถูกพิษตั้งแต่หลังจากครั้งนั้นฉางกงกงได้เฝ้าระวังเป็นอย่างดีของกินของใช้ทุกอย่างล้วนผ่านการตรวจก่อนแล้วถึงจะส่งไปยังในพระตำหนักฉินขุนและอาหารภายในตำหนักก็ทำเองในครัวเล็กคนที่คอยรับใช้ก็เป็นคนที่ไว้ใจได้การถูกพิษความเป็นไปได้น้อยมาก อยู่เหวินเฮาก็รู้สึกว่าความเป็นไปได้มีไม่มากเพียงแต่เรื่องนี้เกิดขึ้นอย่างกระทันหันมากหัวสมองของเขาสับสนรุ่นวายไปหมดแล้วจึงคิดเรื่อยเปื่อยอยู่อย่างไม่หยุดและพูดขึ้นว่าพักผ่อนกันเถอะ พรุ่งนี้เราเข้าวังกันไปตั้งแต่เช้าไม่ว่ายังไง ก็ต้องบุกเข้าไปในพระตำหนักฉินขุนให้เจ้าได้ดู ดีหยวนชิงหลิงหยิบกล่องยาออกมาอยากดูว่าข้างในมียาอะไรเปลี่ยนแปลงไหมบางทีอาจจะเห็นความผิดปกติจากในกล่องยานี้ แต่ยาภายในกล่องยาไม่เปลี่ยนแปลงยังเป็นยาชุดเดิมพวกนั้น ไม่มากไม่น้อย นางปิดกล่องยาอย่างเป็นกังวลมองดูสีหน้าอยู่เหวินห้าวก็เป็นกังวลเหมือนกัน ในใจของนางมีความรู้สึกหวาดกลัวอย่างบอกไม่ถูก นางมาถึงในราชวงศ์นี้เป็นตอนที่คนในจวนอ๋องฉู่ทั้งหมดต่างก็เกลียดชังนางเห็นนางเป็นศัตรูเป็นไท่ซ่างหวงที่ให้ความหวังให้นางได้มีชีวิตต่อในช่วงเวลา2 ปีมานี้ในใจของนางเห็นไท่ซ่างหวงเป็นเหมือนกับปู่แท้ๆของตนเองไม่ตรีจิตตราตรึงอยู่ในใจ หากเกิดอะไรขึ้นกับไท่ซ่างหวงนางยอมรับไม่ได้ ทั้งสองสามีภรรยานอนลงต่างก็ลืมตาโตพลิกตัวไปมาไม่สามารถนอนหลับได้ ในตอนกลางดึกอยู่เหวินเฮาลุกขึ้นมาดื่มน้ำหยวนชิงหลิงก็ลุกตามมาภายในห้องจุดตี้หลงไว้อบอุ่นอย่างมากแต่น้ำชาเย็นแต่แรกแล้วดื่มลงไปแล้วก็รู้สึกเย็นไปทั้งตัว มือหยวนชิงหลิงที่ถือแก้วสั่นเทาเล็กห้อยพร้อมพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงก็สั่นเทาว่าเจ้าห้าจะเกิดอะไรขึ้นกับไท่ซ่างหวงไม่ได้ อยู่เหวินเฮามองดูหนังด้วยแววตาหนักแน่นนางปล่อยผมยาวสลวยคางแหลมเงยขึ้นดวงตาฉายแววน่าสงสารตั้งแต่อยู่กับน้ำมาเคยเห็นนางโกรธเคยเห็นนางโมโหเคยเห็นนางเสียใจกลับไม่เคยเห็นนางมีท่าทีน่าสงสารทำอะไรไม่ถูกแบบนี้ เขาหยิบแก้ววางลง แล้วอบกอดนางแนบอกพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงเจ็บปวดว่าไม่เป็นเช่นนั้นไม่เป็นเช่นนั้น ก่อนหน้านี้หัวใจวายรุนแรงขนาดนี้ เจ้ายังรักษาให้หายได้นับประสาอะไรกับครั้งนี้จะต้องรักษาได้อย่างแน่นอน ในหัวสมองของหยวนชิงหลิงนึกถึงภาพเรื่องราวที่เกิดขึ้นตอนที่เพิ่งมาถึงที่นี่ทุกสิ่งทุกอย่างไม่เคยชัดเจนขนาดนี้มาก่อน นางในตอนนั้นเขาวังไปด้วยอาการบาดเจ็บไปทั้งตัว นางจำไม่ได้แล้วว่าตอนนั้นทำเพื่อความรับผิดชอบในฐานะที่เป็นหมอคนหนึ่งหรือเพราะอยากที่จะมีชีวิตตลอดวางยาสลบเจ้าห้าอย่างไม่สนใจอะไรทั้งนั้นและยังวางยาไท่ซ่างหวง การตอบโต้ของนางที่จริงล้วนอาศัยความรักใคร่และปกป้องของไท่ซ่างหวงจากตำแหน่งที่มั่นคงสู่การพระราชทานไม้ปรับหยกมรกต3ลูกองครักษ์ลักๆบะผีจนต่อมาคลอดพวกขนมหวานเขาประทานทองคำให้ล้วนเป็นการพยายามอย่างเต็มที่ในการดูแลให้นางปลอดภัยจนมีชีวิตอย่างปราศจากความกังวลในชั่วชีวิตนี้ หยวนชิงหลิงยิ่งคิดยิ่งทรมานยังไงก็นอนไม่หลับจึงพูดขึ้นว่าเราเปลี่ยนเสื้อผ้าออกเดินทางกันเถอะไปเฝ้ารออยู่หน้าประตูวังเมื่อประตูวังเปิดก็เข้าไปทันที อยู่เหวินเฮารู้ว่านางไม่สามารถสงบจิตสงบใจได้ อยู่ในจวนนี้ก็เหมือนดั่งถูกขังไว้ในกรงบวกกับตัวเขาเองก็เป็นกังวลอย่างมาก จึงทำตามที่นางต้องการ เปลี่ยนผ้าล้างหน้าล้างตาหวีผีมหน้าตาก็ไม่ได้แต่งอะไรมากแล้วก็พาหมันเอ๋อกับสวีอีออกเดินทางไป สวีอีขับรถมาอย่างง่วงเหงาหาวนอนดีที่หมันเอ๋อคอยเรียกเขาอยู่ด้านข้างเขาค่อยตื่นมีสติขึ้นมา รุ่งเช้าตอนตี 4ที่จริงก็ไม่นับว่าเช้ามากประตูวังเปิดตอนตี 5วันนี้เป็นวันว่าราชการเช้าพวกเขารออยู่ที่หน้าประตูวังสักพักก็เห็นรถม้าของพวกขุนนางต่างก็ทยอยมาถึง เพราะหยวนชิงหลิงกับหยู่เหวินเฮาต่างก็อยู่ในรถม้าถึงแม้พวกขุนนางจะลงมาทักทายกลับต่างก็คิดว่าอยู่เหวินเฮามาเพื่อร่วมว่าราชการยังชื่นชมว่าองค์ชายรัชทายาทขยันหมั่นเพียรในงานการเมืองเช้าขนาดก็มาแล้ว เมื่อประตูวังเปิดออกรถม้าก็เข้าไปแล้ว มาถึงประตูเป่ยหวูก็ห้ามรถมาเข้าแล้วทั้งสองลงมาจากรถมาแล้วก็เดินไปความรู้สึกเย็นยะเยือกลึกเข้าสู่ถึงไขกระดูกมาตลอดทางหยวนชิงหลิงเดินไปด้วยหนาวสั่นไปด้วย อยู่เหวินเฮาถอดเสื้อคลุมของตนเองให้กับนางสวมไว้อย่างแน่นหนา นางก็ยังสั่นเทาอยู่อย่างไม่หยุด ในใจของนางหวาดกลัวมากกว่า ไม่ใช่เพราะความหนาว ภายในพระตำหนักฉินขุนมีคนเข้ามารายงานแต่แรกแล้วว่ารถม้าจวนอ๋องฉู่มารออยู่นอกประตูวังตั้งแต่ตี 4แล้วเมื่อคืนในพระตำหนักฉินขุนโกลาวุ่นวายอย่างมากหมอหลวงต่างไม่ได้ไปไหนตั้งแต่เที่ยงคืนไท่ซ่างหวงก็หายใจลำบากมาตลอดต่อให้ฝังเข็มให้ทานยาก็ไม่ได้ผลวุ่นวายกันจนถึงเมื่อกี้ค่อยบรรเทาลงบ้าง ไท่ซ่างหวงนอนอยู่บนเตียงฟังฉางกงกงรายงานเขาอ้าปากหายใจตอนที่เปลี่ยนลมหายใจนั้นไม่เป็นธรรมชาติอย่างมากต้องกดดันอย่างแรงไม่สามารถเปลี่ยนลมหายใจออกมาได้ ห้ามพวกเขาเข้ามาไท่ซ่างหวงหลับตาดวงตาไร้ร่องรอยแววประกายมืดมนเหมือนดั่งท้องฟ้ายามค่ำคืน เกรงว่าจะห้ามไว้ไม่ไหวฉางกงกงพูดขึ้นด้วยเสียงเบา งั้นเรียกองครักษ์ลับผีขวางไว้ ฉางกงกงรับคำสั่งเฝ้าอยู่ด้านข้างอย่างเงียบๆมองเห็นไท่ซ่างหวงหายใจอย่างลำบากก็อดไม่ได้เอื้อมมือไปเช็คน้ำตาเจ็บปวดทรมานใจอย่างมาก อยู่เหวินเฮากับหยวนชิงหลิงมาถึงพระตำหนักฉินขุนโคมที่แขวนภายในลานดับลงแล้วมีเพียงตะเกียงที่อยู่หน้าทางเดินเท่านั้นที่ยังเปล่งแสงจางๆเมื่อถูกลมหนาวพัดแสงและเงาพร่าพรางเลือนลางด้วยสายลมที่แผ่เสียงนั้น เหมือนดั่งเสียงผีในตำนาน องครักษ์ลับผีขวางทางพวกเขาไว้ขวางอยู่ด้านหน้าสุดคือแม่ทัพหล่อแม่ทัพใหญ่ขององครักษ์ลับผี ช่อง Tam Jai To Day พระชายาหมอยาเซียนบทที่ 844 ใบหน้าแม่ทัพหล่อคลุมด้วยผ้าดำเผยให้เห็นเพียงดวงตาเฉียบคมพร้อมพูดขึ้นด้วยเสียงเข้มว่าองค์ชายรัชทายาทพระชายารัชทายาททั้งสองเชิญกลับเถิดให้สร้างห่วงมีคำสั่งใครก็ห้ามเข้าพระตำหนัก แม่ทัพหล่อหลีกไปอยู่เหวินเฮาตะโกนพูดขึ้นอย่างสุดเสียง ขอองค์ชายรัชทายาทโปรดอภัยองค์ชายรัชทายาทต้องการจะเข้าไป มีเพียงก้าวเหยียบศพของกระหม่อมไปท่าทีแม่ทัพหล่อแข็งกร้าวอย่างมาก ส่วนองครักษ์ลับผีต่างก็ถือดาบไว้จับจ้องมาที่อยู่เหวินเฮากับหยวนชิงหลิง สถานการณ์แบบนี้ทำให้อยู่เหวินเฮ่ากับหยวนชิงหลิงตกใจอย่างมาก ตอนที่เข้าวังมาก็รู้แล้วว่าจะถูกขัดขวางแต่คิดไม่ถึงว่าแต่ละคนจะถืออาวุธอยู่ในมือด้วย เวลานี้กู้ซือก็พาคนเข้ามาจากด้านนอกตำหนักเดินมาถึงตรงหน้าอยู่เหวินเฮ่ากับหยวนชิงหลิงพร้อมพูดขึ้นว่าองค์ชายรัชทายาทพระชายารัชทายาทพวกเจ้ากลับไปก่อนเถิดไท่ซ่างหวงกับฮ่องเต้ต่างก็มีรับสั่งพวกเจ้าทั้งสองห้ามเขาไป วันนี้กู้ซือสวมชุดทางการ ในมือถือกระบี่ทหารรักษาพระองค์ที่มาพร้อมกับเขาล้วนเป็นผู้เกรียงไกรดูท่าทางแล้วก็เหมือนเอาการใหญ่อยู่เหมือนกัน นี่ทำให้อยู่เหวินเฮ่ามึนงงอย่างมากก็แค่เข้าไปรักษาอาการป่วยไม่ใช่หรือทางด้านไท่ซ่างหวงส่งคนมาขวางทางไว้เสด็จพ่อก็ส่งคนมาขวางทางไว้ใครกันที่มีอำนาจกว้างขวางได้ขนาดนี้ห้ามไม่ให้เจ้าหยวนเข้าไปรักษาไท่ซ่างหวง เขาจะเข้าไปก่อนอื่นจะต้องล้มครักลับผีกับทหารรักษาพระองค์เท่ากับเป็นการจลาจลพระราชวังแล้ว เขามองดูกู้ซือกู้ซือเดินไปข้างหน้าหนึ่งก้าวแววตาบ่งบอกสัญญาณบางอย่าง เขาจ้องมองกู้ซืออย่างเงียบงันสักพักจากนั้นก็ค่อยๆหันไปพูดกับหยวนชิงหลิงว่าเราไปกันเถอะ ถึงแม้หยวนชิงหลิงไม่ยินยอมแต่ก็รู้ว่าจะบุกเข้าไปไม่ได้จึงต้องพยักหัวพร้อมพูดขึ้นว่าได้ กู้ซือตามอยู่ด้านหลังทั้งสองคนพร้อมพูดขึ้นว่ากระหม่อมส่งพระองค์ออกจากวัง นอกจากกู้ซือยังมีทหารรักษาพระองค์สองคนตามออกมาตลอดทางแสดงให้เห็นว่าได้รับคำสั่งให้มาเฝ้าจับตาดูพวกเขา อยู่เหวินเฮ่าทั้งโกรธทั้งเป็นกังวลอยากที่จะดึงกู้ซือมาถามให้เข้าใจในทันทีจนใจที่มีทหารรักษาพระองค์ทั้งสองคนติดตามมา หลังจากทั้งสองคนกลับจวน อยู่อย่างไม่สุขอยู่เหวินเฮ่าก็ไม่ได้กลับกรมการพระนครเพียงแค่สั่งคนค่อยเฝ้าดูกู้ซือว่าออกมาจากวังไหมเมื่อออกมาให้ลักพาตัวกู้ซือมา รออยู่แบบนี้จนถึงพลบค่ำกู้ซือกับเหลิงจิ้งเหยียนค่อยมาปรากฏตัวอยู่ที่หน้าประตูจวนอ๋องฉู่ อยู่เหวินเฮ่ารอไม่ไหวแต่แรกแล้วกินทั้งสองคนมาถึงก็รีบเชิญเข้าไปในห้องหนังสือรู้ว่าหยวนชิงหลิงก็รอจนเป็นกังวลแย่แล้ว จึงได้สั่งคนไปเชิญหยวนชิงหลิงมา หลังจากทั้งสี่คนนั่งลงกู้ซือพูดขึ้นก่อนว่าองค์ชายรัชทายาทข้ารู้ว่าท่านต้องร้อนใจอย่างแน่นอน แต่เรื่องนี้ข้ารู้ไม่มาก ดังนั้นข้าจึงลากใต้เท้าเหลินมาด้วย ช่วงนี้เขามักไปมาหาสู่ฮ่องเต้มีอะไร เจ้าก็ถามใต้เท้าเหลินเถอะข้าเพียงแค่ทำตามรับสั่ง เจ้ากระทำตามคำสั่งของเสด็จพ่อ เสด็จพ่อก็ทำตามความหมายของไท่ซ่างหวง ดังนั้นเรื่องนี้น่าจะไม่มีเรื่องอะไรเกี่ยวกับเสด็จพ่อ ในใจของเขาร้อนใจเหมือนกับข้า อยู่เหวินเฮ่าพูดเสร็จมองดูเหลิงจิ้งเหยียนพร้อมพูดขึ้นว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ทำไมเสด็จปู่ไม่ยินยอมรับการรักษาเป็นใครที่อยู่เบื้องหลังคอยห้ามข้า ตั้งแต่เหลิงจิ้งเหยียนเข้ามาก็เงียบตลอดถึงแม้แววตาแลดูสงบเหมือนเช่นเคย แต่เขากลับแอบถอนหายใจเบาๆเหลิงจิ้งเหยียนไม่เคยถอนหายใจมาก่อนเหลิงจิ้งเหยียนค่อยๆเงยหัวขึ้นมองดูเขาบนใบหน้าหล่อเหลาเผยให้เห็นถึงความจนใจพร้อมพูดขึ้นว่าที่จริงตัวการที่ก่อกรรมทำชั่วทั้งหมดคือเจ้า ข้าอยู่เหวินเฮาอึ้งพร้อมพูดขึ้นว่าแม้แต่เสด็จปู่ป่วยข้ายังไม่รู้ แล้วนี้เกี่ยวข้องอะไรกับข้า หยวนชิงหลิงก็รู้สึกแปลกใจเรื่องนี้ทำไมถึงได้เกี่ยวข้องกับเจ้าห้าเหลิงจิ้งเหยียนโบกมือพร้อมพูดขึ้นว่าข้าไม่ได้หมายความเช่นนี้ข้าหมายความว่าไท่ซ่างหวงไม่ยอมรับการรักษาไม่เกี่ยวข้องอะไรกับสิ่งที่เจ้าทำเป็นชายาเฟิงอันจริงๆหรืออยู่เหวินเฮาโกรธโมโหอย่างมากพร้อมพูดขึ้นว่าก็เพราะข้าอ๋องชินเป่าหรือความชอบธรรมของนางนั้นล้วนเป็นการเสแสร้งหรือ องค์ชายรัชทายาทใจเย็นใจเย็นกู้ซือพูดปรามขึ้นว่าเท่าที่ข้ารู้ เรื่องนี้ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับชายาเฟิงอัน หยวนชิงหลิงร้อนใจมองดูเหลิงจิ้งเหยียนพร้อมพูดขึ้นว่าใต้เท้าเหลิน เจ้ารีบพูดเถอะไม่ต้องอ้อมไปอ้อมมาแล้ว เมื่อวันทั้งคืนจนถึงวันนี้ทั้งวันข้ากับองค์ชายรัชทายาทร้อนใจจนจะแย่อยู่แล้วเหลิงจิ้งเหยียนจึงมองดูอยู่เหวินเฮา พร้อมพูดขึ้นว่าข้าอ๋องชินเป่าเป็นความตั้งใจของฮ่องเต้ฮ่องเต้จะไม่โกรธเจ้าเพราะเรื่องนี้แต่หลังจากที่เจ้าฆ่าอ๋องชินเป่าล่ะ เจ้ายังทำอะไร อยู่เหวินเฮาค่อนข้างมึนงงพร้อมพูดขึ้นว่าทำอะไรก็วางแผนแย่งแผนที่ทางการทหารกลับมาไง ไม่ผิด แต่คนที่เจ้าสั่งลงไปฮ่องเต้ล้วนรู้ไหมเจ้าวางแผนยังไงฮ่องเต้รู้ไหม คนที่สั่งไปมีความสำคัญอย่างมากสถานะจะต้องเป็นความลับอย่างที่สุด เรื่องนี้ข้ารายงานเสด็จพ่อแล้วเขาก็ไม่ได้พูดอะไร ส่วนที่ว่าวางแผนอย่างไรเพื่อปรับเปลี่ยนได้ตามความเหมาะสม จึงไม่สามารถอธิบายได้อย่างละเอียด เพียงแต่หากเกิดการเปลี่ยนแปลงข้าจะรายงานเอง หยวนชิงหลิงพูดขึ้นว่าแต่ พวกนี้เกี่ยวข้องอะไรกับอาการป่วยของไท่ซ่างหวง เกี่ยวข้องอย่างมากใบหน้าที่ขาวสะอาดของเหลิงจิ้งเหยียนเผยให้เห็นแดงรอยแดงขึ้นมาแสดงให้เห็นว่าภายในใจก็ค่อนข้างตื่นเต้นพร้อมพูดขึ้นว่าหลังจากเรื่องอ๋องชินเป่าพายอในเมืองหลวงมีคำร่ำลือบอกว่าอ๋องอานเคยมีส่วนร่วมกับเรื่องนี้ยังทำร้ายร่างกายลู่หยวนจองหวนฝ่ายบูแต่เรื่องนี้อ๋องอานกลับบ่ายเบี่ยงผ่านไปแล้ว ฮ่องเต้มีส่วนเป็นผู้ต้องสงสัยในการปกปิดเรื่องนี้เพราะเหตุนี้มีขุนนางร่วมกันเสนอฎีกากล่าวหาฮ่องเต้และเรียกร้องให้ไล่อ๋องอานไปยังศักดินาที่ดินฮ่องเต้ถูกคนหนังพวกนี้กล่าวหาในที่ว่าราชการรู้สึกเสียหน้าจึงไม่ยอมไล่อ๋องอานไปยังศักดินาที่ดินบอกว่าการกักบริเวณอ๋องอานอยู่ในจวนถือเป็นการลงโทษเล็กน้อยตักเตือนอย่างใหญ่หลวงแล้วขุนนางในรัชสมัยก่อนพวกนี้เดิมก็ไม่ได้จงรักภักดีต่อฮ่องเต้อย่างที่สุดยอมรับเพียงไท่ซ่างหวงเพราะฉะนั้นหลังจากว่าราชการเสร็จขุนนางพวกนี้ก็ไปพบไท่ซ่างหวงรายงานเรื่องนี้และขอ อ้างไท่ซ่างหวงออกหน้าไล่อ๋องอานไปยังศักดินาที่ดินปกติไท่ซ่างหวงไม่ยุ่งเรื่องการเมืองแต่ครั้งนี้ไม่รู้เป็นอะไรที่ก็เห็นด้วยกับคำเสนอแนะของเหล่าขุนนางรู้สึกว่าหากอ๋องอานยัดงออยู่ในเมืองหลวงจะก่อให้เกิดภัยพิบัติใหญ่หลวงจึงควรส่งเขาไปยังศักดินาที่ดินแต่แรกดีกว่าหลังจากไปถึงศักดินาที่ดินลดอำนาจการครอบครองทหารจับตาดูอย่างใกล้ชิดเช่นนี้ถือเป็นความมั่นคงของเป่ยถังในอนาคตไม่มีการแย่งชิงตำแหน่งองค์ชายรัชทายาทอีก อยู่เหวินเฮาฟังอยู่อย่างประหลาดใจเรื่องพวกนี้เขาไม่รู้เรื่อง ช่วงนี้เขางานยุ่งมากเขาไม่ได้ไปร่วมขึ้นว่าราชการ2 ครั้งแล้ว หยวนชิงหลิงเหมือนจะฟังรู้เรื่องแล้วสีหน้าขาวซีดลงทันทีมองดูเหลิงจิ้งเหยียนอย่างตกตะลึงพร้อมพูดขึ้นว่าดังนั้นเป็นฮ่องเต้ที่ไม่ให้ข้าไปรักษาไท่ซ่างหวง อยู่เหวินเฮารีบเงยหน้าขึ้นมามองเหลิงจิ้งเหยียนดวงตาฉายแววหวาดกลัว เหลิงจิ้งเหยียนถอนหายใจเบาๆพร้อมพูดขึ้นว่าตอนนั้นตอนที่ฉางกงกงบอกว่าจะเชิญพระชายารัชทายาทเข้าวังฮ่องเต้พูดอยู่ด้านข้างประโยคหนึ่งว่าวันนี้อาการป่วยทรุดหนักอย่างมาก หากพระชายารัชทายาทรักษาไม่หายจะส่งผลกระทบต่อชื่อเสียงขององค์ชายรัชทายาทพระชายารัชทายาทก็อาจจะถูกวิพากษ์วิจารณ์หลังจากไท่ซ่างหวงได้ยินประโยคนี้แล้วก็ไม่ได้พูดอะไรอยู่เนิ่นนานสุดท้ายพูดออกมาหนึ่งประโยคว่าฮ่องเต้พูดมีเหตุผลแรงเช่นนี้ภายในพระตำหนักฉินคุณมีราชองค์การไม่ให้ภายนอกรู้เรื่องอาการป่วยมีเพียงหมอหลวงรักษา ตอนนั้นไท่ซ่างหวงไอรุนแรงอย่างมากหายใจแทบไม่ออกตอนที่พูดประโยคนี้ตรงมุมปากมีเลือดไหลออกมาพูดเสร็จก็สลบไปแล้ว หยวนชิงหลิงฟังเหลิงจิ้งเหยียนพูดประโยคนี้เสร็จน้ำตาก็ร่วงไหลลงมาทันที ใครก็ล้วนอยากมีชีวิตอยู่ ในใจไท่ซ่างหวงมีคนที่เป็นห่วง ดังนั้นเขาไม่อยากตายแต่เมื่อลูกชายของตนเองพูดจาแบบนั้นต่อหน้าเขาที่จริงความหมายของคำพูดนั้นก็คือเจ้ามีชีวิตอยู่อย่างเกินพอแล้วเจ้าขีดขวางโลกที่หมุนอยู่ตอนนี้แล้ว วินาทีนั้นในใจของเขาคงเหมือนดั่งโดนมีดแทง อยู่เหวินเฮาสูดลมหายใจลึกๆเขารับไม่ได้รับไม่ได้ จู่ๆเขาก็ลุกขึ้นมาจ้องมองดูเหลิงจิ้งเหยียนอย่างเยือกเย็นพร้อมพูดขึ้นว่าเจ้าพูดไปเรื่อย กู้ซือที่อยู่ด้านข้างพูดขึ้นด้วยเสียงเบาว่าเป็นความจริงโสฟูชูกับเซียวเหยากงล้วนต่างก็เคยเข้าวังไปทูลขอร้องฮ่องเต้แต่ฮ่องแต่ก็ไม่ยอมปริปาก สีหน้าอยู่เหวินเฮาขาวซีดหวนคิดถึงท่าทีของเสด็จพ่อเมื่อวานถึงว่าตอนที่บอกว่าจะเรียกเจ้าหยวนเข้าวังเขาห้ามไว้อย่างแข็งกร้าวตอนนั้นนึกเพียงว่าเป็นความหมายของเสด็จปู่กลับคิดไม่ถึงว่าเป็นเขาเองที่ไม่ยอมให้เสด็จปู่มีชีวิตอยู่แล้ว ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ